สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครอง และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนสุพรรณภูมิ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย โดยในวันนี้พบกับคุณครูแพรวาอีกเช่นเคยค่ะ โดยในความรู้ที่คุณครูได้นำมามอบให้กับนักเรียนในวันนี้ นั่นก็คือเรื่องคำที่มีตัวทอนั่นเองค่ะ โดยในวันนี้นะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอการสอนออนไลน์ จากคุณครูอ้อมนะคะ มาให้กับนักเรียนได้ชมกันนะคะ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่ให้ทั้งความรู้และความสนุกสนานนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะในชั่วโมงภาษาไทย เราจะไปเรียนรู้คำที่มีตัวทอ เอ๊ะ ตัวไหนคะครูอ้อม ตัวทอในภาษาไทยมีตั้งหลายตัว ตัวนี้ยังไงล่ะคะ ตัวนี้คือตัวทอมนโท หรือที่เราท่องจำกันไว้ว่า ตัวทอมนโทหน้าขาว คำที่มีตัวทอมนโท นักเรียนอาจจะยังไม่เคยพบเห็นบ่อยนักนะคะในภาษาไทย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันใช้ในคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต วันนี้ครูอ้อมจะพานักเรียนไปรู้จักการออกเสียงและความหมายของคำเหล่านั้นกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
เด็กๆรู้ไหมจ๊ะ ว่าคำที่มีทอมนโท สามารถออกเสียงได้สองแบบ แบบแรก ออกเสียงเหมือนดอเด็ก และแบบที่สอง ออกเสียงเหมือนทอทหาร ถ้ายังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปฟังบทกลอนสอนทอมณโฑกันนะคะ
บทกลอนสอนตัวทอ บัณฑิต ขึ้นมณฑป เสียงกระทบ กลองบัณเดาะ บัณฑุ เหลืองอ่อนเหมาะ เสียงไพเราะ ออกเสียงดอ มณโฑ และมณฑล ทอเล่นกล ออกเสียงทอ มณฑา กุณฑีหม้อ ทัณฑสถาน และจัณฑาล เป็นยังไงบ้างคะ ได้ฟังบทกลอนสอนตัวทอกันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนบ่อยๆ จะได้ไม่ลืมการออกเสียงคำที่มีทอมณโฑนะคะ เรามาเรียนรู้ความหมายและคำอ่านของคำที่มีตัวทอมณโฑกันนะคะ นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ บัณฑิต อ่านว่า บัณฑิต แปลว่าผู้รู้ ผู้มีปัญญา มีความรู้ นักปราชญ์ เรามักจะเรียกผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาว่าบัณฑิตนะคะ นักเรียนเห็นภาพนี้แล้ว รู้จักกันไหมคะ นี่คือ มณฑป ออกเสียงตามคุณครูนะคะ อ่านว่า มณฑป หมายถึง เรือนยอดขนาดใหญ่ ฐานล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สร้างไว้สำหรับประดิษฐานสิ่งที่เคารพสักการะ เช่น พระพุทธรูป แน่นอนว่าเราจะพบมณฑปอยู่ในวัดนั่นเองนะคะ บันเดาะ อ่านว่า บันเดาะ บันเดาะคือ กลองสองหน้าขนาดเล็กชนิดหนึ่ง หัวและท้ายใหญ่ ตรงกลางคอด ใช้ไกวให้ลูกตุ้มแกว่งกระทบหน้ากลองทั้งสองข้าง สำหรับพราหมณ์ใช้ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ รูปร่างของกลองบันเดาะก็ตามที่ปรากฏบนหน้าจอของนักเรียนนี้เลยค่ะ บันดุ อ่านว่า บันดุ หมายถึง สีขาวเหลือง เหลืองอ่อน ซีด หรืออาจจะแปลว่าช้างเผือกก็ได้นะคะ คำต่อไปคือ มณโฑ อ่านว่า มนโท แปลว่า มเหสีของทศกัณฐ์แม่ของนางสีดา ซึ่งเป็นตัวละครในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เจาะลึกในชั้นที่สูงขึ้นต่อไปค่ะ มณฑล อ่านว่า มณฑล มณฑลแปลว่า วง เช่น สุริยมณฑล คือ วงรอบของดวงอาทิตย์ อีกความหมายหนึ่งแปลว่า บริเวณ เช่น มณฑลพิธีค่ะ มณฑา อ่านว่า มณฑา หมายถึง ชื่อไม้พุ่มชนิดหนึ่ง ใบใหญ่ ดอกสีเหลืองนวล กลิ่นหอม ต่อไปคำว่า กุนที อ่านว่า กุนที แปลว่า คนโท หม้อน้ำ หม้อมีหู น้ำเต้า เป็นต้นค่ะ ลักษณะตามที่ปรากฏบนหน้าจอเลยค่ะ ทัณฑสถาน อ่านว่า ทันทสถาน หมายถึง เรือนจำพิเศษประเภทหนึ่ง ซึ่งใช้คุมขังนักโทษ เฉพาะแต่ละประเภทให้เหมาะสมกับผู้ต้องขังนั้นๆ เช่น ทัณฑสถานวัยหนุ่ม เราเรียกคำนี้สั้นๆว่า เรือนจำก็ได้นะคะ คำว่า จันทาน อ่านว่า จันทาน แปลว่า ต่ำช้า หรืออีกความหมายหนึ่ง แปลว่า ลูกคนต่างวรรณะ เช่น ในประเทศอินเดียสมัยก่อน จะแบ่งบุคคลออกเป็นวรรณะต่างๆ หากมีการแต่งงานข้ามวรรณะ ลูกที่เกิดมาก็จะถือว่าเป็นคนจัณฑาลนั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้เนื้อหาเจาะลึกในวิชาสังคมศึกษาต่อไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เรียนรู้ความหมายของคำต่างๆไปแล้ว ต่อไปเรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะ สรุปแล้วคำที่มีตัวทอมณโฑจะออกเสียงได้สองแบบนะคะ คือ หนึ่ง ออกเสียงเหมือนมีดอเด็ก เช่นคำว่า บัณฑิต มณฑป บันเดาะ และบัณฑุค่ะ ส่วนแบบที่สอง ออกเสียงเหมือนทอทหาร เช่นคำว่า มณโฑ มณฑล มณฑา กุณฑี ทัณฑสถาน จันทาน เป็นต้นนะคะ สุดท้ายนี้ครูอ้อมฝากการบ้านให้นักเรียนกลับไปทบทวนการอ่านคำและเขียนคำอ่านส่งที่คุณครูประจำชั้นได้เลยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ครูอ้อมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้ทุกคนคงได้รู้กันแล้วนะคะว่าตัวทอนั้นเมื่อเราอ่านออกเสียง เราสามารถอ่านออกเสียงได้กี่แบบคะ ได้สองแบบนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ ตัวทอนั้นเราสามารถอ่านออกเสียงได้สองแบบ สามารถ อ่านออกเสียงเป็นตัวดอได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าบัณฑุ บัณฑิต มนดบ บันเดาะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ และตัวทอมันโท สามารถอ่านออกเสียงเป็นทอได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า มนโท มนทน มนทา แบบนี้เป็นต้นนะคะ หลังจากที่ได้เรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ใครนึกไม่ออกว่าเล่มไหนนะคะ เล่มที่มีสีส้มนะคะลูก ตอนนี้นักเรียนหยิบขึ้นมาเลยนะคะ มีอยู่กับตัวนักเรียนทุกคนนะคะ เมื่อนักเรียนหยิบขึ้นมาแล้วให้เปิดไปที่หน้าที่เจ็ดนะคะ อ่ะ ตอนนี้คุณครูแพรวาให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ ไปที่หน้าที่เจ็ดเลยนะคะ หลังจากเปิดหนังสือแล้วก็เตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใครยังไม่เรียบร้อยเอาขึ้นมาตอนนี้เลยนะลูกนะ เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันค่ะ เปิดไปที่หน้าที่เจ็ดแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นนะคะ แบบฝึกหน้านี้นะคะ ก่อนสิ่งเหนืออื่นใดจะเริ่มทำอ่านคำสั่งเสียก่อนนะคะ หัวข้อที่สี่ เขียนคำให้ถูกต้องตามคำอ่าน ในแบบฝึกหัดนี้นะคะ เขาจะให้คำอ่านเรามานะคะ แล้วเราจะต้องเขียนคำเขียนลงไปในด้านขวามือนะคะ ในช่องที่เขาได้ตีเส้นเอาไว้นะคะ คำที่หนึ่ง นักเรียนอ่านพร้อมกันค่ะลูก บัณฑิต บัณฑิต เขียนอย่างไรคะลูก เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะ หลายคนเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง เดี๋ยวเขียนไปพร้อมคุณครูแพรวาเลยนะคะ บัณฑิต เขียนว่า บัณฑิต บอะนอบันอย่างนี้นะลูกนะใช้นอนเนนนะคะ ตัวทอตัวนี้ไม่อ่านออกเสียงเป็นทอนะคะแต่อ่านออกเสียงเหมือนดอนั่นเองค่ะ บัณฑิต คำต่อไปค่ะ มนโท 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 คำต่อไปนะคะ มนดบ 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 เขียนลงไปเลยนะคะด้วยตัวบรรจงตัวเต็มบรรทัดด้วยนะคะ คำต่อไปค่ะ จันทาน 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 ตัวนี้อ่านออกเสียงเหมือนทอนั่นเองนะคะ ตัวต่อไปค่ะ มารยาท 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 คำนี้เขียนไม่ยากนะคะเพราะว่า นักเรียนทุกคนนะคะเคยเขียนตามคำบอกคำนี้มาแล้วนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะคำต่อไปค่ะ สมัครใจ สมัครใจ คำเขียนนะคะสมัครใจ สมัครใจ คำต่อไปค่ะ ทัศนะ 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 ให้เวลานักเรียนเขียนนะคะเพราะหลายคนบอกว่ายังเขียนไม่ทันนะคะ คำต่อไปค่ะ ทุจริต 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 เป็นคนดีหรือไม่ดีคะลูกคนทุจริตเนี่ย ต้องเป็นคนไม่ดีใช่ไหมคะถ้าใครมีนิสัยแบบนี้ถือว่าเป็นคนไม่ดีนะคะ คำต่อไปค่ะ ปฏิบัติการ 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 คำต่อไปค่ะคำสุดท้ายแล้วนะคะ ทัณฑสถาน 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 อันนี้ก็เป็นที่อยู่ของนักโทษนะคะ เสร็จทันไหมเอ่ย การบ้านในวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนยังอ่านคำไหนไม่คล่องนะคะ สามารถย้อนคลิปวิดีโอกลับไปดู กลับไปเขียนนะคะ ให้ทันได้นะคะ วันนี้มีเวลาให้นักเรียนทั้งวันเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็ต้องขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ